สวัสดีครับ วันนี้ได้โม่ใหม่นะครับ เราจะทำการยกลงนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูพวงมาลัยหน่อย ข้างล่างล้อให้มันตรง ครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ ลงสู่พื้นดินเป็นที่เรียบร้อย ครับ โม่ใหม่แกะกล่อง กล่องไม่ได้เอามานะครับ เอาแต่ตัวโม่มาครับ ของใหม่เลยนี่ สียังไม่ถลอก วันนี้วันอาทิตย์ไปซื้อ มีอยู่เจ้าเดียวครับ ดูโฮมครับ ส่วนไทยวัสดุโกลบอลเฮาส์ไม่มีของนะครับ ตามที่ไหนก็ไม่มีของครับ มีที่เดียวดูโฮม ก็เลยจัดเลยครับ ไม่ต้องรอ เสียเวลาครับ ไปถึงแล้วเอาเลย อันนี้ต้องแยกมอเตอร์ครับ ส่วนตัวนี้ของเทอร์โบ ราคาก็จะอยู่ที่ 20,000 กว่าบาท เหล็กมันแพง มันเลยขึ้นราคา 24,000 นะครับนี่ มอเตอร์ต่างหากนะครับ มอเตอร์ก็อยู่ที่ 6-7 พันนะครับ คุยกันอย่างดีบอกว่าจะประกอบให้ครับ พอถึงเวลาให้เราไปเอาของเองนะครับ เนี่ย การบริการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จะขายของอย่างเดียว แต่เราก็รีบก็เลยต้องเอามาประกอบเองนะครับนี่ มอเตอร์ ให้มอเตอร์มาหนึ่งตัวนะครับ <coughs> มอเตอร์ 3 แรงนะครับ มอเตอร์ของอะไรเนาะเนี่ย ไม่รู้นะครับนี่ ช่างมันเถอะครับ รับประกันปีหนึ่ง ไม่ต้องจำเป็นนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ เครื่องผสมปูนนะครับนี่ แน่นอนนะครับ ผสมปูนเข้ากันแน่นอนครับผม จะซื้อมือสองมันก็กระไรนะครับ ก็ใช้มือหนึ่งไปเลย นี่ครับ เราจะดูให้ดูความแตกต่างนะครับ อันนี้ผสมมือนะครับนี่ ทั้งหมดเลย ต่อไปจะผสมเครื่องนะครับ ดูซิมันจะแตกต่างขนาดไหนนะครับ ตอนนี้งานก็เข้ามาเยอะนะครับ ออเดอร์มาเยอะนะครับ ท่อนี้ออกทุกวันเลยครับ ท่อ เสาก็ออกเกือบทุกวันนะครับ เสารั้วออกทุกวันนะครับ บางออเดอร์ก็สั่งเยอะนะครับ ก็เลยขอเนียนๆนะครับ นี่นะครับ ของแถม
ค่อยๆเป็นค่อยไป
แถมสายพานสองอันแล้วก็มอเล่อันหนึ่ง ประกอบยังไงเนี่ย มีที่อัดจาระบีด้วยนะครับเนี่ย ต้องอัดจาระบีด้วยสองจุด ดูข้างในครับนี่
มีเลขไหม
ฮะ
มีเลขไหม
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่เลขสองเลย
ฮะ
มีแต่เลขสอง
มีแต่เลขสอง
อืม
ซื้อยังไงเรามีแต่เลขสอง
02บ้างนี่
ไม่ได้สามตัวเอาแต่สองตัว
เลขเบอร์มันนี่แหละ 201มาให้เลขรหัสเขา
เลขอะไรให้แต่มีเลขเดี๋ยวจะให้ตัดเลข
2002
ตัดไปเลยสัก20 ใบ
มอเตอร์มาตัวหนึ่ง เอามอเตอร์มาใส่ตรงนี้ นะครับ สายพานสองตัว ไม่น่าจะยาก ไม่น่าจะยากนะครับ ประกอบ
ไม่ต้องโอเค
โอเค เดี๋ยวยกประกอบก่อน